ร้อยซ้ำซ้ำ ไอ้ร้อยซ้ำซ้ำจำมั่มเนี่ย คนไม้ควันกับซ้ำซ้ำ รับมากูตั้งที่ช่องที่เจ๊กลางคืนมาตึงเหียก
ซื่อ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 
ใช่เลยนั่นบอกควันมาไหมล่ะ ควันปลอมจุนเตเตระบุง ให้ได้กลับมาได้ไปรุ่นป่าดอกไม้ มันปกตินอนเจ้งมาติดเครื่องมันไป เด็กเหยียบ ล้างเงินเจ็ดน้ำ หน่วยไตเนี่ยคนแก่ๆเนี่ย ชอบนักหน้ากับรำวงอันเต้นแก่ไตไอ้ตาแดง แค่นุกคนแก่ๆบ้านเราจะรับกูไปเล่นหนังก็ไอ้รำวง รำวงไหนนะรำวง จะไม่รับรำวง มารับหนังตามร้อย ยังหนังเป้คนบ้าๆเลยจะเหนื่อย
กูไม่เคยรำไอ้อุบาทว์เลย จ้าอ้วยตายโอ้ยควายควายเรื่องของมึง กูด่าเลยตายโหงหลานเลยนะ แม่เอ้ย มาเที่ยวแต่งปี กูไม่เคยมั่ว ไม่เคยรำกับเขา อย่ามาอุบาทว์กับกู
สายัณห์ละตะวันใจตก ควันเหลี่ยมทองละมาร้องรำแคน จากที่ละหากินละไกลแดนเนาะ จากที่
กูไม่เคยรำกับเขา
ร้อยกูไม่อดรำนะ เปลือบเปลือบเปลือบ แม่ครับ ทำไมแม่ชอบรำวง แม่ลุกขึ้นก่อนได้ไหม แม่แก่แล้วนะแม่
กูรู้แล้วลูกเอ้ย ไอ้แม่นุกตะกุยตายแล้วเดี๋ยวนี้
แม่แก่มากแล้ว ผมกลัวว่าแม่จะเป็นอะไรอันตราย มันลำบากอะแม่ ยิ่งตอนนี้แม่ก็ขี้เป็นลมอยู่ด้วย
ตอนนี้ลูกก็เป็นลม ขี้เป็นก้อนอยู่เปื้อนแน่
ยังบ้าเปื้อ แม่ชอบเหรอแม่กับรำวง
อ๋อ กูรำแต่เช้าๆ โต กูพ่อกับมึงได้กับกูได้กับตีลูกรำวง พ่อมึงงั้น พ่อมึงงั้นเป็นนักดนตรีและตีฉาบ กูว่านางรำ
ถึงตีฉาบคือนั้นเมาฉาบ
สูญแต่ขวาหนึ่งเลย ยังเหลือขวาเดียว ฉาบพ่อมึงงั้นไม่ติดคบกับใคร มาคบกับฉาบกู เป็นเรื่องเลย พอดังดีตาย พอคบก็แล้ว
จับจับเจวาย เจวายปักให้ลงลึกมา อย่ามาดึกดึกลงลึกเจวาย ปักให้ลงลึกตึกตึกเจวาย อมหน้ารำบ่เนี่ย ชาบกอง
รำกันร้อยตายแต่แดง เด็กผมไม่ตาย กูไม่ปื้อโจ้แรงเลยลูก
นี่แม่ชอบเพลงมาตั้งแต่โน้น
อ๋อ กูชอบนะแต่เพลง
กูร้องเป็นเพลงตามใจนักร้องไหนตั้งแต่ยุคแต่แรก
มาดู
ไอ้ไรก็เจ้าของเพลงอันไหนเลย ไอ้จังจี้ใบเล็บครุฑนะ ปองจี้วรนุช ไม่ใช่จังจี้ใบเล็บครุฑ
เพลงไอ้น้ำตาเมียหลวงอันกูร้องบ่อย
ฉันเห็นดีแล้วของคุณเฒ่าขา ที่คุณยืนเยี่ยวชายคา ให้ยาเวอเท้าแข็งปองหนู ทำได้สั้นควายเลยกันเท้าแข็งปอง เฮ้ย แล้วกันนุกกันเลือดใหญ่นี่จริง คนนี่ลูกอย่างนั้นเหรอ นี่ลูกพูนเหรอ
ฮะ
ฉันถามว่านี่ลูกพูนเหรอ
ไม่ ชื่อจึงพ่อพูน พ่อหนูพูน ไม่ใช่ลูกพูน
คือฉันหมายความว่านี่ลูกพูนเหรอ
ไม่ใช่ดอกพูน พ่อดอกพูน
แล้วชื่ออะไรเธอ
ชื่อแปม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแปม
ทำไมชื่อแพรม
เม็ดแล้ว
บ้าเปื่อกัน เม็ดแล้วกำแพรม กล้องแก่ตาย นะจริงเวทนาเขาเดี๋ยวกล้องเป็น ต่อไปจะต้องมีความรู้ เรียนหนังสือหรือยังลูก
เรียนแล้วครับ
เรียนหนังสือแล้ว
ครับ
เออ ดีมาก แล้วตอนนี้ต้องรู้จักประหยัดนะ สอนให้ลูกประหยัดเสียบ้างดิพูน จำไว้นะลูกบ่าวพ่อ ต้องประหยัด ต่อไปหน้าได้เหลือตังค์ พ่อท่องให้ฟังเคยจำไหม มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท
ใช่ ใช่ อาจารย์จะไปเพื่อให้เหลืออะไร
บ้ามันปลอมมันแหละ รำคาญแก่ตายลูกพี่เลย อย่าดื้อกับเราไม่ใช่ลูกฟัง ไปขี้ในวงไพ่กูวิปีไตตีตี
เดี๋ยวกูจะขี้ในวงไพ่ ไปขี้ในร้านข้าวต้มที่เปรต
อ๋อ แม่ แม่ อย่าอีเปรต แม่ แม่ แม่
แม่จะแม่นะ
อ้าว อย่าดนไม่ได้เป็นเด็กเป็นเล็ก
ตูเป็นคนไม่ใช่เป็นเหล็ก
อ๋อ ยันตึงก่อนตะวัน ปานปือเล่งไม่ใช่ลูกกว้าง ต้องรู้มีความสามารถ นี่โตขึ้นอยากจะเป็นอะไร ฮะ นายแพรม โตขึ้นอยากเป็นอะไร
โตขึ้นหนูอยากเป็นกำนัน
อยากจะเป็นกำนัน
พระเจ้าค่ะ
คนที่เป็นกำนันมันต้องมีฐานเสียง บ้าปือ อีเป็นกำนัน